สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูอร่อยๆมาฝากอีกแล้วค่ะ ไก่ผัดขิงค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไก่ผัดขิงเราก็จะมีนี่ค่ะ เป็นวัตถุดิบที่เราต้องใช้ไก่นะคะ เนื้อไก่เนื้ออกนะคะ แล้วก็เห็ดหูหนูนะคะ เพื่อนๆ ต้นหอมซอยนะคะ ขิงแล้วก็พริกนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นผงปรุงรสค่ะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ เดี๋ยวเราทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่ไก่ลงไปนะคะทุกคน เราก็ผัดไก่นะคะ ผัดไก่ให้สุกนะคะ แล้วเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ผัดไก่ แยกไก่ให้ไม่ติดกันนะคะ แล้วก็ผัดไก่ไป แบบนี้แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวรอให้ไก่สุกนะคะ เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคน นี่ค่ะ ปุ้ยก็จะผัดไก่ไปผัดไก่มารอจนให้ไก่สุกนะคะ นี่ค่ะ ไก่ก็สุกแล้วนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะทุกคน ปุ้ยก็จะใส่นี่ค่ะ ขิงกับพริกลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะทำยังไงนะคะ ปุ้ยทำแบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสหรือรสดีนั่นเองนะคะ ก็ใส่พอประมาณนะคะ เพราะว่าซีอิ๊วขาวก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเค็มเกินค่ะ นี่ค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมนะคะ นี่ค่ะ เห็ดหูหนูลงไปเลยนะคะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันพอประมาณนะคะ นี่ก็จนกว่าเห็ดเขาจะสุกนั่นแหละค่ะ เห็ดหูหนูนี่ปุ้ยก็ใช้เป็นเห็ดหูหนูที่เขาอบแห้งมานะคะ แล้วเราก็มาแช่น้ำค่ะ ปุ้ยแช่น้ำไว้ถุงหนึ่งก็จะเยอะมากนะคะ แล้วปุ้ยก็แช่น้ำแล้วก็แบ่งออกไว้นะคะ แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิตไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ทำ ไว้ทำต่อไปนะคะ ง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วทุกคนคะ ปรุงรสชาติใส่เห็ดหูหนูลงไปเห็ดสุกแล้วเราก็เติม ต้นหอมซอยลงไปนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปนี้ อ๋อชิมรสชาตินิดนึงค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปุยก็ เอา ไก่ผัดขิงมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน